เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
ชะโดคลองไม่ใช่หากันง่ายๆนะไซส์นั้นนะ
โล
อ่า
สิบโลไม่คลองเก่าๆนะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าอ่ะ รอบเลย
กัดยาก
มันกัดยาก
นี่ดูนะเพื่อน ดักไม่เข้า
ไงกูเตือนมันก่อน นี่กูฝังไอ้นี่ลึกมากเลยนะเนี่ย โง่ๆก็กัด กองโง่ๆก็กัด นี่ไงกองโง่ๆก็กัด
อืม
อืมเบาเดี๋ยวง้างเดี๋ยวง้างไอ้เหี้ย
เอาอีกรอบไหม อือหือ
อือหือสะใจ
อือหือ
gripper gripper มีป่ะนานๆมีป่ะ gripper gripper
รู้ด้วยว่าคันอะไร
โอ้ย
งัดออกมา
อย่า
อื
อย่าให้มันอยู่ใกล้เสามากเกินไปนะ
ม อืม
เอา gripper อันใหญ่มาอันใหญ่ไหม
เอาอันใหญ่ดีกว่า
อันใหญ่ อ่ะ นี่ครับใบสันสิบยี่สิบ นี่ พี อี
ไม่มีออก ไม่มีออก
พี